ป้าดทุกคนเลย ตอนเช้าอยู่บ้านน้องอู้ฝนหากระตกเซาสบายดีตอนเช้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง oulongxan กำลังว่าขึ้นมาเฮือนเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนหากันแล้ว เมียนเครื่องเมียนของว่าหยังยังพันได้ซักเครื่องซ้ำเพราะว่าฝนมันตกบ่เซาหั้นนะก็เลยเลือกว่าบ่ซักซะเดี๋ยวมื้ออื่น ให้อันฟ้าอันมันแดดจักหน่อยจังสิซักว่าซักไปมันก็เหม็นคือเก่าหั้นนะทุกคน ถึงว่าเราสิใส่ปรับผ้านุ่มมันก็ยังแบบเหม็นคือเก่าหั้นนะ และตอนนี้ก็คือตัวย้อยกับแม่จันบ่อยู่เฮือนเด้อสองพลเพิ่นกับเขาเอล่าไปซ่อนขวกเนาะไปเบิ่งคลิปตัวย้อยเด้ออู้บ่ได้ไปนำเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกแล้วมันเปียกมันแล้วมันอู้หันยานมื่นอู้ก็เลยแบบบ่ได้ไปเนาะก็เลยว่าให้ตัวกับแม่ไป แต่ว่าอู้สิท้าทายตอนเขาเจ้าเอาอัน เอามาทุกคนว่ามันสิเป็นประมาณใดเนาะว่าสิได้หลายหรือได้น้อย เมื่อวานนี้ก็ไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ฮะสิมาเบิ่งแล้วสิเอามาเฮ็ดเมนูกินเนาะ จักสิเฮ็ดหยังกินว่า แต่ว่าอยากกินแกงคั่วกเว้ย อยากกินแกงใส่ผักอีเลิศสินะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะอ้าบรรยากาศคือดีแฮงทุกคนบ้างไหมโอ้สุดยอดเลย
ไปไปนุ่งเครื่องลงนะจะมาซ่อน
เอ๊ะ
อืมบ่อาบน้ำเด้ออาบน้ำโอเดียวมาเลย
ตัวย่อยตัวหาว่าบ่ได้ว่าสันหาว่าโอ้บ่เชื่อดอกบ่ได้
บ่อยากเว้าเลยบ่อยากทำแล้วนะ
โอ้
บ่อยากมาเลยกันจังว่า
ว่าคันบ่เอ็ดควรหามวยสิบ่มา
อ้า อ้าตัวย่อยไปซ้อนคือสิบ่แคกวากๆว่ะ
เออโน่เลย
<laughs> เมื่อวานนี้เฮาอันบ่ได้ส่วนบ่ได้ว่าไปย่านบ่มีบ่ได้เบิ่งคลิปกุ๊กกิ๊กอีกได้ไปหนนะอยากไปเองซื่อได้
ตามได้นะ อันนี้เราซิสเตอร์อันนี้แบบ
อ่า
ตัวนี้เสื้อให้ลา
ผักอะลี
อู้
อู้
โอ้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 
ตาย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 
เปิดดูลาเปิดน้ำหน่อยนึงดู
อะให้ไรวะ
นะอันนี้เอ็ดเอ็ดแกงให้กิน
เออควงน้อยๆน่ะ
อ่า
แกงเสื้อหน่อยผักอีเลิศ
แกงซะอีเลย
ป้า
มื้อแลงกินข้าวซุ่มกันเอ็ดควรเฮามวย
อืมฮ่า
อัน
ลาตัวมีผัดจ้าตัวนี้ไว้นี่ตัวเดียว
อืม
ตัวยืดกลุ่มเลย
สุดยอดเลย
ไอ้นี่เนาะบ่อันนั้นเนาะบ่ได้อันน้ำเซอร์ลวก
รู้ไหม จนเต็มสาม
น้ำอุ่นน้ำนั่นก็ได้นะไอ้จันหม้อน้ำฮ้อนนี่ว่ะนี่ก็ลวกโตอันนี้นะยามันเน่า
อู้กับหมอกระทะ
เออหม้อ
ก๊อกน้ำไม่จ้อยเห็นดิ
อ่าโอ้แม่น้ำดำแม่
ดำมันก็ห้าดำนั่นแหละ
ก็น้ำฮ้อนๆจะกระจวกลงก่อน
เออก๊อกน้ำก็ฮอนละบ่
อ่าแต่โยมเป็นแขกเอาแขกเอาเนาะ
เออ
เมื่อวานนี้เอาอันนั้นไปด้วยเนาะ
อัน
อ่า
แม่งได้
โชคดีขนาดเราได้แมงดาแด้
แมงดาตาย
ไล่ให้ไล่มาให้ได้กินมื้อนี้
จังว่าเจ็ดเอาะสนอสมเด้
ป้า
เฮ็ด
อันเดียวพวกเจ้ายังบ่เคยกินเด้ซะยาก
หมดหั่นเลย
เฮ็ดเอา
แกงแน
โอ้ยฝนตกบ่เข้าโฮมพี่ว่ะอ้าตัวเมียวหัก
่ บ่ เรียกแล้วแหละ
ล้างก่อน
ไปเจ้าไปเอาน้ำฮอน
เอ้า
อ่า
มันบ่เปียกเลยบ่เปียกเลย
เมื่อนั่งคำไปเอา เออคำเมื่อพอเปิดน้ำฮอนนี่
เอา พ่อเปิดน้ำร้อนให้ได้ไหมพ่ออืมแล้วนี่มันเปื้อนเอาน้ำใดมาอ่าสุดยอดเลยเนาะ
จนบ่อยากมา
อืมคันกวดอีกก็ได้อีกวะนี่
ได้
เมื่อยแม่นบ่
ได้สำบากไปทำอิฐบ่เมื่อยสิมาเอ็นห้างเครื่องเอ็ดครัวน่ะมวย
เออ
เวลาผมเมื่อย
อย่าบอกให้มืออื่นไปอีก
ไป
เว้า
ยามมันมันมีอันแบบว่า
เสียออกเนาะ
ปีนึงมันมีเทื่อนึงเนาะมันหากินยาก
แม่นเอาบ่เอามันก็ใหญ่แล้วก็แล้ว
เออเขาบ่เอาง่ายอะ
อ่าโตโตซ้อมเสื้อนี้เอื้อยนะ
อืม
ซ้อมเสื้อนี้เอื้อยแล้วเอื้อยจะเอามาบีบอันนี้นะ
อืม
เมื่อวานนี้ไปห้าวพี่บาไปซื้ออีแม่ว่าโอ้ยไปก็บ่ได้ดอกคนว่าดิ
ไป ทำให้แม่ที่บ้านซื้อๆไปซื้อๆนี่แหละ
อืม
เอาวิ่งซ้อนลงแล้วป้าบ่เฮ็ดฮอตโตอันเดียวเลย
ก็บ่ได้
เอ้ยส่วนเพิ่นเทื่อนึงแล้วก็ไปนี่นะ
น้ำมันก็เลย แม่นบ่
อืมเพิ่นว่ามีน้ำมีเอ้ยอันนั้นซ้ำมีเนาะ
ส่วนเอเลียงเอเลียงก็บ่อยากไปเนาะเอเลียงก็ว่าอุ้ยน้ำคือสิหลายอะนะน้ำลายบ่เกี่ยวนะ
ดูซ้อมลูก เอาโลดแม่ซ้อเอาซะนี้ละเอาไปบีบโลดบีบเทื่อละโต
แม่อีมวยได้ก็นี่คำเลย
อ่า
กบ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 
บีบหมด
แต่บอกลุงจ้อยเปิดน้ำให้เด้อลุงจ้อยห้องยินน่ะน้ำอุ่นลุงจ้อยน้ำฮ้อนลุงจ้อยเตาน้ำฮ้อนลุงจ้อยเปิดเตาน้ำฮ้อนให้ได้
คักขนาดเนาะได้มาแล้วก็พากันนั่น
เฮาก็บ่ไปเอ็ดอยู่อันนั้นหั้นเนาะไอ้จันเนาะอยู่โฮมต้นอันนั้นถ้าเจ้าอยู่โฮมแล้วอันนี้จังบ่ทางตาว่าซะสิบ่
ซ้อมได้บัดนี้
เอานั่นแม่
ว่าละ
เอาซามมาตักเข้าไป
เอาตักลาไปซ้อมอยู่เพิ่นไปลูกว่ามันสิทางตาแม่
โอ้
แล้วเลยเดินว่าทางดอกห้องเฮาเหมือนว่าทางน่ะ
บ่นะ ผู้ห้านจะฟืดน่ะข้างมันนี่คันโฮมนี่ข้างมันนี่ก็คันโฮมสิตักจะถ้วยแล้วสิไปซ้อมพุ่นเนาะลูกเอามาที่อืม
หาจะฝืด
มันจะพูดก้น
เออเออ
แม่
เออซั่นแหละ
บีบแบบ
ว่าคือ
บีบแบบนี้ว่ะแม่
คักแท้คักว่าเนาะ
บ่บ่บีบบ่บีบเจ็บแล้วแม่
มีแต่ขี้เนื้อ
อืมนั่นแหละแม่จะพาเก็บขี้เหงื่อออกก่อน
พวกครึ่งหนึ่งขี้เนื้อครึ่งหนึ่ง
เก็บดีอะไรนะบ่ได้เก็บขี้เหงื่อเด้อหั่นน่ะ
เดี๋ยวเซอร์นี่นะลูกเอาเซอร์มันอันนั้นกิน
เจอต้อยเก็บเมื่อวานนี้แม่
หอบใส่เลย
หอบเลย หอบบักคักๆ
อืมทีละบ่
อืมก็คอยบีบเทื่อละโต
แม่น
ปันตุ้ยมาไว้เฮาว่าบ่ได้จักโตเลยบ่ได้หลายเท่ามื้อวานเฮาไปซ้อนซ้ำป้าเป็นไปบ่ได้ติ
ว่าที่โตหมู่ก็แห้งมาแต่มันนั่นบ่อันนี้เพิ่นอยู่แข่งฝนอยู่หั่น
ปนลง
ไปอีกก็ได้อีกไงเนาะผู้ไปซ้อนนี่เนาะ
ได้ ถ้ามันน้ำนิ่งหน่อยนึงนะจนมันเตะเดี๋ยวน้ำลายไปหลาย
แม่อันนี้ว่ามันของลูกว่ะ
หลายแท้ฝนตกหมดมื้อหมดคืน
ได้ของลูกเนาะ
อันเดิม
อืมที่เดี๋ยวเอามองดูเอาโซดูเอามวย
อืมแม่นของลูกอะ
ของ
นี่เอามวยได้โตเครียด
เป็ดเป็ด
หูซ้อนเลยเนาะเออได้ควักกบ
ซุกซ้อนเอาอีก
ปีนะฮะเนาะเขาได้ควักกบหะน่ะ
น้องปีนาละน้องปีมันก่อน
เออ น้องอันนั้นน่ะนะจำเป็นยังเป็นน้องแม่มันอยู่คักแท้คักว่า
ไปร้านนี้เออ
ป่วยบริเวณหวานได้ค่ะ
ฮะไม่อันนั้น
ป่าก็มีด้วยป่า
สัวสีแล้ว
แล้วลูกเอฟซีแล้วก็เอาแล้วนะลูกนะ
เด็กลูกเก็บพระพระไว้คือประจัน
เมื่อวานนี้เฮ็ดแนบกับเฮ็ดอ้อเมื่อวานนี้
อืมโซนโซน
วันนี้ก็เอาเฮ็ดครัวโทแด้
อันนี้ก็สิเอ็ดแกงเอ็ดน้ำเอ็ดโอะ
ไอ้คำกับไปเดี๋ยวไปกวนหั่นน่ะ
เฮ็ดได้กินเด้อมวย
ลาบเป็ดปิ้งเป็ด แกงเป็ด
เป็ด
เลือดแปลงเป็ด
เออ เมนูเป็ด
หนูเป็ดเต็ม
เฮือนเรามีเป็ดเทเฮือนเรามีเป็ดเทเมนูเป็ด
เฮ็ดไอ้ควันเอามวยสิเอาพัวเอามวย
แหวน
เป็นอันเด้อ
ลม
เออ
กวนลมแมงดา
รีบ
แมงดาแมงดาแมงดาน้องเคยเห็นแมงดาหรือเปล่า
นี่ตัวนี้อะมวยจับไหม
อะไร
นี่ควักกบนะมวย
อันอันโตอันนี้ให้เก็บมาไว้พี่โรในอีลาน่ะ
กบกบ
ตัวเหนียวตัวหนึ่ง
มามามันตัดแล้วมาเมื่อยตัดอันตาไปเบิ่งไปคันตัดแล้วเกี่ยวมาให้แม่ไปมันสิเน่าไว้
อืมเปิดไว้แล้วก็ตัดเลยเนาะอีลาไปเอาเพื่อนไปนาง
เห็นพวกเสื้ออันเดิมอะ
เมื่อวาน ตาย่าละตาเฮือคำไปให้เธอลูก
ลูกเอาเอาอันเดียวไปบีบ
เอาเอาน้ำเสื้อเสือมา
อันนี้ล่าจะเอาเสื้อหม้อหุงเอาเสื้อถ้วยเด็กเอามาแล้วแม่เวลาลวก
เดินผู้จับก่อน
แมงดา
เอาโตอันนั้นเสื้อสามไปลวกเลยก็อันบีบซะเลยก็ได้
อีเบเขา
เพิ่นเอิ้นควักตาไส้กินได้เด้อควักตาไส้นี่ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวสิเอาน้ำฮ้อนใส่ เอาน้ำฮ้อนใส่ละสิเอาขี้มันออก อันนี้นะควักตาไส้เอาแกง แกงแล้วมันสิแบบ เปื่อยไปเลย ควักตาไส้น่ะนี่เห็นบ่จะเป็นควักน้อยๆแบบนี้ อันนี้ก็กินได้คือกัน อันนี้ก็ได้ นี่เห็นบ่
โอลาเป
ซัวสิซ้อมแล้วไล่ปะนี่
ได้แค่ว่า
พ่อแม่ว่าคันเก็บเพื่อแม่ได้ละแม่บีบบีบบีบแล้วไหลขี้บึดเดียว
แม่เลย
มาเดี๋ยวเราสิเก็บซวยบุดเดียวเด้อซอกค่าตังกองก่อนจะย่อยไปซื้อแล้ววะ
อีเลยเหือนเห็นคุณไปอาบน้ำดิ
อันนี้เก็บตัวนี้เนาะ
เอ้า
บีบแล้วลูก
เออ ตัวนี้เอาเก็บตัวนั้น
เออ
เก็บลูกบีบอะวะ
เอาตัวยังบริบีบว่ะ
บีบแล้ว
อันนี้บีบก่อ
เออเอาเก็บตัวนี้เอาเหรอวะเสื้อ
เออ เก็บเนียวแล้วทีนี้ เก็บแมงอะไรแล้วเท่านั้น
ซัวสิได้กิน แต่ว่ากินมาแล้วแซ่บแซ่บบึดเดียวหัวหมด
จางเพื่อนเพื่อนเรา
โดยคุยนะแก๊กโตอยู่งูแต่ว่า
สาวโตมันดิบอกกลัวติบอกแต่ย่อยว่ากินข้าวบ่แซ่บคิดไล่ว่าซั่นฟันเข้าใส่ว่าซั่น
แต่พอคิดดีสิจังเลย
เออครับคิดนี่ซ้ำเลย
หมดติว พวกงาพลังมือได้ไหม
นั่นเป็นอันเดียวลูกยีลาแกะอันเดียวมัน
เก็บบาท
เออบ่แกะเด้อบาดอันนั้นล้างลายพัดบ่ได้ก็
พระน้ำ อืมงูจักใส่ยาฝรั่งอีกเด้เนาะ
เอาคาเฟ่
อืม
หม้อกะให้มันไล่กันให้
อืม ให้มันไล่ซะให้มันไล่เลือดออกหมดโตหันเนาะมวยเนาะมวยเมื่อได้ยินเสียงไห้เป็นเดี๋ยวจังไห้มวย
มันเป็นก็จะเห็นที่จะไปเสื้องามนำ
ก็อยากไปใช้งาม
อันนี้ซ่อนวิธีเพื่อจะจำได้แล้วบึดเดียว
มาคอยเก็บไปเนี่ยตัวงามเลยนี่
ก็ได้แล้วเราก็จะมาล้างมืออันนั้นน่ะ
เนาะ
นั่นละ
เออที่ล้างเอาเทื่อเดียวนี่ได้
มาล้างไหม
เพิ่งไหมเลือดเต็มเลยไล่ก็ไล่
กวดกวดเอาใส่ด่างอันขึ้นมาคือสิโคตรคักเลยเนาะ
ปาดสั้นดิ
ใช่ปะ
เบิ่งเบิ่งคลิปโตโต้ไอ้โต้ยทายเธอ
ตัวยังบ่ได้เอาลง
โต้ยทายเธอไปเลย
ตรงไง งามงาม
โคตรงามเลยละ
ๆอืม
เอามาให้เบิ่งตัวตัวยังไงหั่นเออ
พักเว้นก็กำลังป้งเนาะแต่ว่ามันคือที่บ่มีสิทธิ์ป้งอะไร
ไอ้ตาหน้าดำดำ
มุนกำลังมุน
ลามาเมื่อละพักเวนมาฉันบ่เห็นจักมือ
ตัวอหยัง
เธอพามุงไปกวดดอนผักเวนเมื่อละเอาจังเอา
เบิ่งแล้วก็เก็บเอา
แท้จริงต้องเก็บก่อนเนาะเออเฮือนอันนาไอ้พรบ่มีว่ะ
จ้ะ
เข้าว่านาไอ้พรมีไล่ก็ดี
หน้าสิเลย
หาตู้เน็ตค่ะนะ
หน้าเล็กเอาหน้า
หน้านั่นน่ะหน้าปอกน้ำน่ะ
อืมไปบ่เห็นน่ะแต่นะครับหาน้อง
มันยังบ่ขึ้นติซั่นน่ะ
ยังบ่เห็นเลย
บ่แม่นยามเป็นบ่แม่นยาม
ปีกายนี่อัน
เข้าแล้วลวดหน้าดำหน้าไปก็ได้
แบบเข้าเข้าโป้งพุ่นติ
เออ
เข้าตั้งต้นประมาณเดือนเก้าเดือนสิบพุ่นเนาะ
ต้าน่ะ
บักหลายๆ
แม่เดี๋ยวแม่ลูกคนนั้น
เก็บมาเทื่อละน้อย
เอ้รถลงไป
รถไปแปลง
อีเมลของเอ้ยซื้อโชคได้
ไปเอาไม่มั่วไปเอา
ไปเอาลำลุงจ้อยไหมลุงจ้อยอยู่หันน่ะ
เจอ
ไปเอาก็แม่นไม่ยังมืดหรอว่าโจคัน
อย่างตี้
มืดน่ะมีแต่มัน
เอาแล้วก็น้ำฮ้อนก็อยู่หันเอาไปเซอร์เลยไป
เอาไปซื้ออยู่เหือนจ้ะ
เออ ไปเซอร์อยู่เฮือนก็ได้ไป
อืมไปไปไป จังคือแม่ตัวมาจ่าย
เอาไปเบิ่งนั่ง
เออไป
อีแม่ใจเธอเด้อ
อืม
จ่ายแล้วค่ะแม่หูจ่ายเพื่อสิจ่ายเฮ้อเด
คันโฮ้มันกิจะกุ้งรุดอืม
แม่นเพิ่นมีเงินมาแต่ก็เด้อ
โอ้เซาได้เงินค่าอันค่ายาเมื่อวาน
อ๋อเอาจบ
มันละติ
มันแม่นเฮ็ดให้ซะสิจ้างว่าผู้ใดตดแล้วสิเอาเงินให้
โอ้ย
อืมเจ้าฮะ
คักแท้คักว่า
ผู้ใดตดแล้วสิเอาเงินให้เอาให้20,000อยู่อู้เพิ่นว่าซั่น
ลูกกระปุก
มีเงินอยู่อุบสาวกันนะ
อืม เพิ่นกับตัวยุ่มกันแล้วเพิ่นตดติ
ซอสแล้วตดออก
ซอแล้วตดออก
ตัวว่าตะกบว่าแม่น
ไปก็อีง่อยก็ไปแต่หัวก็แม่นบ่ไปเขาก็บ่ได้หัว
ว่ามันใหญ่มามันก็ว่าผู้หนึงได้หั่นเนาะ
คืออีต้าไปนำไทเฮาแล้ว
อืม ต้าก็พออีต้ามันยังน้อยไป
นี่
แต่จริงตัวกบมัน
อย่าไปเก็บผักบ่น้ำนำอันอีอันเอออูคำกับอันบักแมนกับอีตุกไปแล้วเฮ้อไอแมนเจี้ยน้ำนันอยู่
ตะกี้ก็บ่เฮ็ดเด้อเก็บแต่ผักแท้ๆได้ตะกี้ก็ได้
มื้อแลงมา
มื้อแลงเอาไปเก็บผัก
ไอแมนมาเฮือนไอแมนจมมึงจะซุบไปกูฟางเจี้ยมึงแล้วกูบ่ได้พักขึ้นเลย
อยากเอา
อะหลายขนาด
ตัวนี้ดีนแห้ง
อืม เก็บขึ้นเอานี้ตา เก็บขึ้นเอานี้แล้วเอาขี้เหงื่อออกเอา
เอ้ยควรก็ได้เออ
เออเออเน่เออเออ
นี่ แจ้งงูแจ้ง
กันละเมื่อยเลยกันก็อื้อ
ก็จนว่าเมื่อย
มืดอะเดี๋ยวพูด
แจ้งงูแจ้งตา
เวลาเสื้อใจนะนี่
เออ
เออก็มืดมืดต่อกันกับฮู้ซึกก็มืดมืดอีตาเงยขึ้นเมื่อกี้นี่เออ
แจ้งเลย
กับผู้ขำฮูอุ้มยุบอยู่
ได้มันจีมตาเนาะ
บ่ตอนอีมวยอยู่หันยานน่ะอีตาไข่ต้องมันบ่ยาก
ค่อยๆเก็บแบบนี้จักอยู่เวียงเขาขายโลเขาเด้อเนาะอยู่ไทยจักขายแนวเด้อเนาะมีคนเอาไปขายอยู่บ่อยู่ไทยก็ได้
นี่ก็ยังโลหนึ่งเป็ดสิบละ
โลเขาเด้อก็
ตะครัว
โอ
แปดสิ้บ
แปดสิบก็เป็นตาซื้อกินเด้อ
บ่เป็นตัวใส่แล้วตี
ตู้บ่ใส่
ตัวใส่เลยเหรอเด้อ
โอ้โห
แซ่นไป
ตัวผู้ชายก็เป็นตาซื้อกินเด้อเอละ
ควักอันนี้ได้บ่แม่นควักกบได้ควักกบมาแสนปลายพุ่นนะแสนสี่พุ่นนะอืม
มันบ่ได้อยู่ได้ดนเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
บึดเดียวนึงมันก็แบบนายแล้วหั้นน่ะคันเฮาบ่ฟ้าวคันเฮาแบบเอามาตอนแรกแล้วค่อยเฮ็ดนี่พอดีเลย นายหมด
ลาชื่อว่าสิบ่ได้ว่าลาสิบ่ซ้อนค่อย
อื มตัวนี้เราก็สิทิ่มก็เสียดายสบายไปขี้เดียจ
เอลาเจ้าเจ้าจื้อได้ตอนนั้นเฮาไปซ่อนอยู่นอกจากนอกอันทางแบงแล้วมันมีแต่ควักอันนี้บ่
อืม
แล้วบ่พากันเอาหั้นน่ะ
จนเป็นคุอีตุนไปก่อนอีตุนบอกเลยฮะ
เออ
มันเลือกเอาแต่กบ
อืม มันเอาแต่ควักกบก็แม่นดาว
บ่เฮานี่นะ เอาแต่กบหั้นน่ะ
เอาแล้วไปเอาอันนี้จนว่า ได้แท้ได้ว่า
ปลาได้จนคู่ซี่เนาะ
มาใส่ก็บ่รอด
มาใส่กับบ่ร้อน ปีนี้บ่ไปเอาอีกว่ะ
น้ำมันเปื้อนแฮงน่ะ
เพื่อนน่ะค่ะเขาเอาอันเดียวไปทิ่มอันนี้นะคะ
ขี้เหงื่อน่ะมันอยู่ข้างอันนั้นนั้นมา
เนาะ
เครียดนะคะเว้าซื่อแหละ
เอาซื่อๆมัน
ขี้เดียดลงกินมันบ่ขี้เดียดดอกขี้เดียดลงน้ำ
เป็นตาคักขนาดได้นี่นะผู้ใดเคยซ้อนนี่สิฮู้นะว่าคักแฮง
ซ่อนคักใจแนวนั้น ซ่อนเป็นตาสะออนมันขึ้นมาแล้วมันหลาย
ไทบ้านนอกเราไปอยู่อันในเมืองนะเห็นนี่สะออนสะออนเลยนี่ คิดฮอดอีกได้หั้นนะคิดฮอดอดีตตะกี้เด้เนาะซ้อน เออเราบ่ได้ไปนอกอันนั้นเนาะนอกมีตู้ไต่หั้นน่ะ
แม่ว่ากับเวลาเด้เป็นของเอื้อยซิมอนแล้วย้านเขาบ่ให้ลงย้านเพิ่นปล่อยปูปล่อยปลาบ่อันเด้อหั้น
ย้านเขาบ่ให้ลง
เออป่าเขาก็ปล่อยเขาก็เอาแต่ควัก
นะ
<laughs> ค่อยสัญญาว่าค่อยจะบ่เอาปลาเจ้า
สิไปก็สัญญากันไป
<laughs> เออค่อยจะเอาแต่ควักค่อยสัญญาแท้ๆ
มันเข้ามันเข้าข้อยก็บ่เอามัน
จับคู่เป็นบ่บ่เอา
ข้อยสิเอาแต่ควกนี้เสือจะมายืนเบิ่งก็ได้ข้อยกวดเบิ่งควกข้อยบ่กวดเอาปลาขอสัญญากับเขา
ปีนั้นเรากับอีแม่ก็ไป
ก็ไปอะ
แม่ก็ไป
อืม
ได้แต่ปลาเสื่อมได้แต่ปลา
ป้าน้อย
เอ๊ะ
เสื่อม
โหอันนี้เรามากัด
ป้าน้อยกับอันป้าน้อยยังจื้ออยู่ก่อ
เอออีม่วยมาว่าว่าอัน อัน ปีใหม่ว่าป้าน้อยสิมาหรือว่าแม่นเด้อ
แล้วก็สิมาติ
เข้าพรรษาบ่ออกพรรษา
เออเข้าพรรษาป้าน้อยสิมาป้าน้อยอยู่ไทยประจำ
มาเอ้ย
เบิ่งเขาโทรแชตเดียวกับอีม่วยอีม่วยตั้งเฟซอีม่วยเอามาให้ฟัง
คอยบีบไปเทื่อละน้อย
แล้วเราไปซ่อนเหนียวอยู่น้องอันนั้นเด้เนาะไปจันเนาะ
อืม
ก็ยังมายืนเบิ่งซื่อๆ
โอ้เราไปซ่อนกุ้งเพิ่นก็ยังบ่รู้เนาะแม่เนาะ
อืม
กินได้ว่ะอันเดออันเดอเพิ่นยังบ่รู้
เข้าก็เข้าใจว่ากินได้ แต่เข้าไปเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บคือทางเรา
อืม
เข้ามาเติมปลาแดก
บ่ใส่แป้งนัว
เขาสิอยู่เขา
จักว่าสิเอาะว่าจักว่าสิแกงว่าหั้นน่ะความหมาย
จะใส่แต่เกลือหั้นละ
ประเทศเขาหั้นสิต้มหั้นน่ะนะ
โตอันนี้เรามากัดใช่
คักก็ตัวนี้
ขี้มาแล้วก็สิได้ประมาณนี้ อ่า ตัวแห้งนี่นะ
มันเฮาเท่าซื่ออันนี้มันยังค่อยบ่ฟูน้ำมันน่ะน้ำมันไหลลงเลย
อืม ตรงไหม
คือสิคนสุกพวกนี้ที่มันบ่ออก
แม่ไม่กล้าจะพูด
เฮ็ดออกแม่บึดเดียวหนึ่งก่อนนี่นะ
อือฮึ ตายละ
น้ำออกบัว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 นะแม่เนาะ
บ่เสื้อน้ำเลยก็เอ่ย
แม่นว่ะ
อือ
นางคำยังว่าเอาแม่มาเบิ่งดูพ่อว่าน้ำโอ้ยแม่ยังว่าหลายโพด
เสิร์นใน
เอ้ยบ่เสื้อน้ำเลย
เฮ็ดออกไปแห้งๆเลยแม่นบ่
เอาน้ำมันหัก
เซอ
ตำ
ออก
ตำเขาบอกเขาเบื่อละ
คนเลยแม่นบ่
ก้อยเสื้อตัวนี่สิซื้อแล้วไปขึ้นหม้อน่ะ
ซอยเสื้อข้าน้ำค่ะอืม เอาน้ำเสื้อข้าเบื่อหน่อยนึง
อืม
เสิร์หน่อยนึงเขาว่า
อันนี้แล้วแม่นเออเอาขิงข้อขิงเคอเอาเด้อทับเสื้อแล้วก็ตำมักเพชรเสื้อ
คักขนาด อืมน่าแซ่บ
ข้างทิ้ง
ก็ต้นมะเขือจัน
ล้างอีกเทื่อนึงบัดนี้
เออลายอีเทื่อนึงก็
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดและเด้เด้
โอ้
เปิดบ่ดูมวยอัน
บ่แม่มันมันดำแม่
ปลา
น้ำข้น
ยังขุ่นอยู่
น้ำตัวนี้ อันนี้น้ำมันนั่นอันนี้
น้ำใดอันนี้ ใส่น้ำใด
บอกให้มาเก็บช่วยว่าโอ้ยบ่ได้บอกอัน
โอ้แม่อย่างพี่พี่
ซ้อมแล้วแหละกลางคุหนึ่งช่วยสิโซะแล้ว
สต้องบ่เอาเลยสต้องเอาซำนี้
ก็แท้เอ้ยทำคิดว่าเอา15บาทบ่ได้ไล่มาละ
เอาเอาซำนี้เอาแปดเอาสิบบาท
สต้องนับเอาสิบบาทแล้วต้องมาเออ
ได้ไล่มาละเอา 10 เออ
แล้วบอก
แล้วอะเด้
แล้วได้ล้าง
มาซ้อมซอยบ่มาเอ็ดเดอยู่โอ้ยบ่ได้อินไผติสุละอ้าๆ
อันนี้ก็บีบแล้วอะเด้ คักขนาด
น้ำสไลด์หั่นน่ะ
เนี่ย
ข้างหม้อทาเด้อ
ล้างหม้อทา
ไปตำข้าวเบื่อเด้อถ้าเฮ็ดอ้อ
พี่พอตกเขา
อืมมีโตสิรวยงามๆขนาด
ถ้าไปล้างมือเราเก็บผักอีตู้
ดีแหละ
งามขนาดเบิ่งไหม
ตัวตัวเป่าที่นั่ง
เฮาอัน บ่เข้าใจซ้อมมันคือว่ายากบัดเข้าใจซ้อมนี่เอาเสื้อเลยไหม
เอาเสื้อเลยบ่อ๋อ ล้างลายโพดติ
ฮะ
ล้างลายโพดติขี้มันออกหมดแล้วว่ะ
มันบ่คม
จะคือคมหวะ
บ่แล้วก็ไม้มาล้างลายขี้มันออกหมดบ่มันสิคมหั้นนะ
อ้าวก็ว่าดีแล้วเลยนี่
นี่มันยังเป็นเปาอยู่เนี่ยนี่มันมันบีบบ่ร้อนนี่
ก็คิดว่าย้านว่าล้างลายละ
ง้อยามันคมมัน
ตาแซ่บขนาดเนาะมันกินอันเดียวอะแม่
ขี้ดินขี้งัวขี้ควาย
ไม่ว่าล้างลายมันลายหั้นนะความหมาย
ไปกินขี้ดินขี้วัวขี้ควายเหรอ
ล้างบัดลายโพด
เออ
นี่ในไร่ขนาดได้อยู่บ่ซองโลนี่กลัวติเนาะ
บ่ได้
ได้ก็ว่าเด้อ
แสนหก
มันหนักก็มันเปียกนี่บ่ได้บีบ
จะว่าเอาไปขายตลาดสิมีคนซื้อบ่
โอ้ซื้อ
ลงโฟโฟค่ายแม่น่ะ
ลง เฟซก็หมดแล้วนี่นะ
อันใส่ถ้วยน้อยๆเนาะสิบพันสิบพันสิบพัน
โอ้ถ้วยน้อยๆ10,000บ่ไปกวดแหละ
ป้า
ถ้วยน้อยๆ10,000
ถ้วยซ้ำนั่น
ถ้วย 30 40เขาขาย
พอเด้อ ป้าว่าแท้ว่ะ
อืม
ป้าอันนี้เขาก็สิรวยตินี่
เอ้าโต้ยว่าใส่ค่ากองซวยเด้อขายครัวก่อน กองเปียก เพิ่นถ่ายคลิป
อืมเออ
อะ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 ปั่นเดียว
อืมไปไปไปเอาอันนั้นมาซื้อเลยเอานะ
ปั่นเดียวปั่นเดียว ปั่นเดียว
อืมอันนี้ก็เอาเด้อ
บ่ก็โตเราบ่เอา
บ่
น้อยกระดองกระเดียมือ
บ่เอาเด้
อะจับ
กระจุยบ้านน่ะ
เอาไปแกงโลด
สิเอาอันเอาก็โตนี่
เก่งหรือบ่เก่ง
มาเอาก็โตเอาไล่
มันน้อย
อืม
ตัวน้อย มันสิเป็นน้ำ
เออเอลาเอาไล่เขาได้กินเทื่อนึงอะเด้เพิ่นได้
ขี้โม้อีก
<laughs> ขี้โมยแล้วก็แบ่งกันได้มาแล้วก็ได้
อืมอืมน้ำแลยอดกระปุก
อืมไอ้ติ่งหิวเขาวยังขาสั้นล่ะ
ขาสั้นขาเซ
ไป
อืมอู้อันนี้ก็ยังบักไล่ๆอยู่ไหม แบ่งกันสามสิกินเนาะ
รอ
ภูมิใจแฮงเอลาวะ
รอคอยเอาตุ่มใจแฮงเว้าบ่ออก
เออเว้าบ่ออกก้าวขาบ่ออก
มือปลายนี่ปะนี่
เออ ไปมื้ออื่นไปอีกฟ้าวกินจักหน่อยเดี๋ยวมันก็หมดฤดูมันละ
อื่นก็เอามาเมียนเนาะ
จักหน่อยเดี๋ยวเราก็บ่มีกินแล้ว
อื่นเราก็เอามา
ถ้าเราบ่เอามันมันก็เป็นตัวเครียดตัวอันเดอไป
มันก็หมดเนาะ
อืม
เอาบ่เอามันมันก็เป็น
เพิ่นว่า
อันนี้บ่เอาอะ
จงเฮ็ด จงไว้เฮ็ดแนวพันธุ์เด้
บ่ไปไป
เอ้ยยาก็พอยาขี้งัวก็พอขี้งัว
มันทักมีมาทุกปีดอกมีหลายอยู่ดอกเขาเอาบ่หมดดอก
ไปซ้อมเอา
อืม
เออ
น้องซี่จอกซี่จันเนี่ยเขาก็บ่ได้ไปเนาะ
อบแห้งนี่มันสิบ่เห็นแต่ขี้งัว
เวลาน้องซี่จอกซี่จันเขาก็บ่ได้ไปเนาะ
เออ
สิมีอยู่บ่หั่นเนาะ
ต้องมีอือกบเขียดลงสิเด้อมันก็มีสิหั้นหมดอันนี้เอาแห้งมูนเอาแม่มันบ่ต้องล้างขี้งัวนี่ไปโอเค
น้องซี่จันหะย่าหลายนะ โอเค ไปไปดิจะวิ่งมา
คนบ่มีหมู่
นี่ก็บ่มีเอ้ย
คนบ่มีไผคบ
มีแต่หมาครบข่อยนะ
อืม
ผู้จับกล้องอยู่นี่ดิ
อืมข่อยบ่แม่นหมู่เจ้า
ฮะ
ข่อยบ่แม่นหมู่เจ้า
นี่หยังซั่น
ข่อยเป็นน้อง น้องชาย
อืมน้องทองป้องมีหยังน้อง
ข่อยเป็นน้องชายกกเจ้า
มามาทุกคนไร้สาระมาโดนละ มา เมื่อวานนี้ก็เฮ็ด มื้อนี้ก็เฮ็ดกินอีก
แม่นหา
เฮ็ดอ้ออ้อควักแม่จันว่าเฮ็ดกินแล้วลูกเอ้ยเฮ้อแม่กินส้มใจได้เพิ่นว่าเด้
อืมเมื่อวานได้กินบ่สมใจวะ
อืมบ่สมใจแม่จันว่ากินอีกว่าสิเฮ็ดครึ่งหนึงซื้อได้นี่นะอีกครึ่งหนึงเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แห้งไว้กินมื้อหน้าอีก ตำตำเครื่อง
เครื่องหอมๆข้าวเบื่อหมักเผ็ดตะไคร้นะทุกคนเนาะ
อื่นมันสิไปอีกเด้อค่ะ
ของต้องมีกระโพดกระเหลือมื้ออื่นข่อยบ่ไปละมื้ออื่น
เวลากับแม่จันสิไปอีก
ข่อยซอกแหไปว่านข่อยมื้ออื่น
ว่านอีหยัง
ว่านเอาป้าย
บ้านอยู่หั่นน่ะวะ
ไปว่านอยู่หันได้บ่เจ้าวะ
บ่ได้ติบ่
คือสิบ่ได้ดอกเนาะขนาดกวดยังบ่ได้แล้วเนาะใครจะอย่าขี้ไล่ครับนะกวดแล้วเห็นปลาขาวปลาหยังนี่เออเป็นตาเป็นตาอยากเอาไปว่านลองเบิ่งอยู่ แต่อันนี้นี่บ่ได้เห็นอีหยังก็เลยอย่าซะคือสิบ่มีดอกเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอยู่เตานี่
บ่คัก
อันนั้นเตาใหญ่โพดเว้ย
โอ้โซสิแลกเว้ยเฮ้ย
หึ
เผ็ดมักเผ็ดนี่โซสิแลก
ของแท้เนาะ
นานขนาดเมื่อกี้เอาปลาแดกลงลืมว่าอันถ่ายคลิป
ลงใส่
ลงในหม้ออะ
จะเอาไปแดกลงหม้อแล้ววะ
เออ ค่อยลืมว่าถ่ายคลิป เป็นเบอร์เบอร์เพราะเธอไม่รัก
เบอร์ว่ารักแถบเลย
แปลว่าหยังก่อน
เบอร์ว่ารักแถบ
แทบว่ารักเธอ
แบบว่า
แบบว่ารักเธอ
หุ่นนะจะมันพวนบ่เป็นเนาะสิบเทื่อก็ยังบ่เป็นอยู่เนาะ
ถ้าเราบอกค่อยก็ยอมตัวเองให้นั่นคือพ่วนบ่เป็นวะ
เบอร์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 ว่ารักแถบ
เอ้นี่มักบ่นี่
มักเหมือนหั่นล่ะแบบแบบว่ารักเธอ เวลาเธอยิ้มผมก็มีแรงใจมีหยังนี่คำ
ฮะ
คำ
ส้มป่า
ให้เอามาให้สักคน
อืมแม่วัน
วันใส่
อะผู้เมื่อวานนี่เด้
อืมผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดฮู้วัน
เจะบ่อยู่ติวะ
อืมป๊าดที่โดนตะคักแท้
นี่ เอาก่อนเด้อวันนี้เด้อ
กลายเป็นลามโคกค่อยๆคืนเด้อ
โอเค
อันนี้เราก็แล้วสิได้ทุกคนบ่ได้มีหยังหลายเด้เดี๋ยวตัวโยที่ตำบักหุ่งทุกคนความซอยบักหุ่งค่อยหน่อยคนรสนะเดี๋ยวแม่จันมาซอยให้
ไหนแล้วฝาหม้ออยู่ใส่นอ
เอาเอาเอาอันนั้นเดี๋ยวขอบไหมนะมันบ่ฮันสามมันบ่มี
เอาดิอืม ไป โอ้ น่ากินมากเลย ต้องคนเลยเด้ เดี๋ยวบ่ซั้นนั่น นี่ บ่ซั้นมันสิติดหม้อ ใกล้ละใกล้จะได้กินละออบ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 ค่อยๆอ้อมไปแบบนี้เด้อ
ต้องแห้งๆบ่ได้วะ
บ่ได้ ต้องคนได้หน่อยหนึง เมนูกินข้าวสวยมื้อนี้ก็เอาะคั่วกแล้วก็ตัวย่อยสิตำบักหุ่งเด้อทุกคนเด้อ
เห็นแล้ว
แต่ว่าเอาะคั่วกผู้ใดก็เห็นเรากินหลายเทื่อแล้วเนาะ
บ่ข้อยอยากเห็นอีก เพราะว่าแบบเอาขวบมันงามมันเป็นตากินมันแซ่บ
อยาก จะกินข้าวบ่แซ่บบ่คือเอาะคั่วกเมื่อวานนี้
สากดิ
นี่อยู่ดีเด้
โอ้คำนี่เอาสากไปเสื่อน
ตัวย่อยสิตำบักหุ่งสู่กิน
มาให้แม่ฝากหวะ
ฟังไหม
นะ
ตัวย่อยทาแม่จันฟักเธออยู่
เอาไปเลย
อันมีดเฮาดิสันนะ
มาฮู้กัน
จักมีดเฮาคือไปก็ได้หมดบ่เห็นมี
จัก
เสียตลอดมีด
เนาะไปเสี่ยงไปไสเมื่อวาน
อะเราทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อแม่จันมาเอามื้อนี้นี่ไปเอาควกมื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานนี้หลายแฮ่หลายว่า เพิ่นว่าตั้งกวด10บาทละมาเด้อเพิ่นว่าแม่นบ่ตุ้ยได้หลายขนาดตอนเจ้าไปเห็นตอนเพิ่นกวดได้หลายตื่นเต้นบ่ตุ้ย
ก็เฉยๆนะ
เพิ่นใดแต่เยอะเป็นพ่อครัวให้เด้อมื้อนี้ตำบักหุ่งให้กินมื้อนี้พุ่น.